ซอยมาเป็นกำลังใจให้บ่าวสกลนี่เด้อพี่น้องเอ้ย เมื่อนอนแต่คืนนี่เพิ่นตาจนโปเบิดไห้ก็บ่ไห้ขึ้น สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ทุกคนเนาะ มาพบมาพ้อกับบ่าวสกลคนมักม่วนพี่น้องบ่ม่วนปานใดเนาะมื้อนี้มาเปิดคลิปอยู่โรงหมอแขวงจำปาสักพี่น้อง มาแต่คืนนี่พุ่นน่ะพี่น้องบ่าวสกลว่าก็มาได้ถ่ายคลิปเนาะ สิมาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง รับรู้เนาะ มื้อนี้บ่าวสกลก็พาพ่อเพิ่นมามาโรงหมอพี่น้อง พ่อเพิ่นบ่สบายเนาะ พ่อเพิ่นเจ็บเจ็บกะทันหันพี่น้องเจ็บท้องเนาะ ตอนนี้เราก็กำลังรอท่าเพิ่นเอ็กโกอยู่พี่น้องตอนนี้ก็เก้าโมงเนาะว่าสิเป็นหยังเป็นหยังเดี๋ยวไปรอไปรอเป็นกำลังใจให้บ่าวสกลนำกันเด้อพี่น้องตอนนี้บ่าวสกลก็ บ่ทันได้อยู่ได้นอนตอนนี้พี่น้องมาแต่บ่ายโมงหนึ่งมาแต่หนึ่งโมง มากับ หลายๆมากับแม่กับพ่อแล้วก็น้องชายแล้วก็เอื้อย มาลุ้นเป็นกำลังใจให้บ่าวสกลนี่เด้อพี่น้องเอ้ยว่าขอให้พ่อบ่าวสกลปลอดภัยเนาะ รถจักรน้องชายขึ้นมาเนาะ โรงหมอแขวงจำปาสักครับพี่น้องอยู่ปากเซ สงสัยเอาสิได้เอาเครื่องมาเอาเครื่องมานอนนี่แหละ พี่น้อง ขอให้เพิ่นปลอดภัยเด้อพี่น้องบ่ให้เป็นหยังเนาะเอ็กโกออกมาเนาะ พอสกลก็หายเบิดคืนคืนนี้ก็ได้ มาไปโรงหมอเมืองหั่นโรงหมอเมืองเฮ็ดหยังบ่ได้พี่น้องเอ้ยโรงหมอเมืองสนะสมบูรณ์เฮานั่นแหละ มานี่ก็เลยมาโรงหมอแขวงจำปาสักเลยเนาะ สาธุขอให้พ่อเพิ่นปลอดภัยเด้อบ่ให้เป็นพยาธิอิหยังเนาะ ตอนนี้บ่าวสกลย่างย่างขึ้นมาฮอดชั้นสองแล้วพี่น้อง ซื้อผ้าอัดหน้าไว้เนาะ มันเหม็นหลายอัดปากอัดดังไว้ เดี๋ยวบ่าวสกลสิถ่ายเบิ่งโรงหมอแขวงเนาะ นี่เลยพี่น้อง สินอนเรียนกันแน่เลยเนาะ ลักษณะสินอนเรียนกันเนี่ยนี่แหละ เพราะว่าคนเจ็บมันหลายๆย้ายกัน นี่พอนอนนี่ก็แม่
ไป นั่นนั่น
นี่เด้นี่เด้
เออบ่ทันนั่นยังหาว่าถ้าติดจะมาหาว่าหอดอันนั้น
อยู่ห้องร่วมกันเนาะ
อัน อีโกเบิ่งหัน ปวดมันปวดอีโกเบิ่งหัน
ท่านหมอเพิ่นมากวดเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ เด็กโกกมาว่าเพิ่นเป็นอะไรพี่น้องเจ็บกระเพาะเจ็บกระเพาะ
โอ้โห โอ้โหได้หัน
กระเพาะสอดเนาะ สิได้ผ่าตัดเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ สิเอาเข้าห้องผ่าตัดประมาณอยู่สิบเอ็ดโมงพุ่นแหละ
อันนั้น กินกินยาแก้ปวดหลายสาเหตุกินยาแก้ปวดหลายเพิ่นมักปวดขา
นี่แม่ว่าสกลกันมาแต่คืน สาเหตุมาเพิ่นว่าเป็นนำเรากินยาแก้ปวดได้กระเพาะก็เลยสอดพี่น้องมันเจ็บจิ้วๆเขาเนาะ ฮุบกันมาโรงหมอแต่คืนนี่พี่น้องแต่บ่ายโมงหนึ่ง ฮุบกันมาแต่บ่ายโมงหนึ่งพี่น้องตอนนี้ก็ท่านหมอกำลังกวดสุขภาพเพิ่นเนาะ เขาสิเอาเข้าห้องผ่าตัด
ถาม ถามเพิ่น
สืบสวนว่าเพิ่นกินหยังกินหยังแหน่มา ท่านหมอสี่ห้าคน มันเป็นห้องรวมเด้อพี่น้อง
คนพาหรอวะ
ไปกดได้บ่
เอาไปกดมาไว้นี่
ไม่ใช่ให้
นี่แหละ
ให้หมอหยังเลย
นี่ต้องใส่เพิ่นนี่เพิ่นท่านดูเพิ่นว่า สิบสองโมง
ท่านหมอก็กวดเพิ่นอยู่พี่น้อง
นี่พี่น้องตอนนี้เฮาก็เข้ามาโจมพ่อเพิ่นเหี่ยวเนาะกับน้องชายพี่น้อง
ท่านเพิ่นเขาก็สิกวดเบิ่งถ้าเพิ่นแข็งแรงแข็งหยังก็เข้าผ่าตัด
คนก็สิเต็มหลายๆแนวนี้เนาะเพราะว่า เฮามากะทันหันนั่นนะพี่น้องเฮาก็บ่ได้จองห้องพิเศษแน่ก็เฮาก็ บ่มีเงินมีคำแน่พี่น้องเอ้ยก็ บ่มีเส้นมีสายแน่ปานใดพี่น้องบ่บ่รู้จักคนในโรงหมออิหยังหั้นนะ ก็มีแต่นอนแหย่กันจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยก็รอท่าสิบเอ็ดโมงเนาะเพิ่นสิเข้าห้องผ่าตัดพี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ครอบครัวบ่าวสกลแหน่เด้อพี่น้องให้ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยดีเนาะ
นี่พี่น้องบ่าวสกลสิมาแจ้งข่าวพ่อเนาะ เพิ่นเจ็บก็เจ็บท้องอันสาเหตุเพิ่นเป็นอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะเป็นกระเพาะพี่น้อง เจ็บจิ้วจิ้วเขาเนาะ กระเพาะกระเพาะสอดพี่น้องตอนนี้บ่าวสกลก็ รอท่าอยู่เนาะสิเข้าห้องผ่าตัดประมาณอยู่สิบเอ็ดโมง ท่านหมอเพิ่นก็มากวดเบิ่งที่บ่าวสกลถ่ายคลิปให้เบิ่งนะพี่น้องเพิ่นบ่ให้ถ่ายหลายเนาะ ซอยมาเป็นกำลังใจให้บ่าวสกลนี่เด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้นอนแต่คืนนี่เพิ่นตาจนโปเบิด ไห้ก็พอไห้ขึ้น รอท่า นอนรอท่าเข้าห้องผ่าตัดพี่น้อง ขอให้พ่อเพิ่น ช่วยส่งแรงเชียร์กำลังมุกกำลังใจมาให้บ่าวสกลกับครอบครัวให้เด้อพี่น้อง ปราศปากปราศจาก พยาธิสิ่งโรคาในอันนี้นะพี่น้องเนาะ จงผ่านไปด้วยดีพี่น้องบ่าวสกลเว้าหยังก็ขอเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อในคลิปนี้พี่น้องบ่าวสกลสิได้ และสิได้พาพ่อเพิ่นเข้าห้องผ่าตัดเด้อพี่น้องมีแต่รอท่าเบิ่งคลิปต่อไปเนาะ ตอนนี้บ่าวสกลออกมาถ่ายอยู่นอกเนาะเพียงเนาะเพราะว่าอยู่ในมันแออัดได้พี่น้องเอ้ยมันบ่คืออยู่ห้องพิเศษเนาะคันห้องพิเศษเฮาก็อยู่ส่วนตัวอีหยังนะพี่น้อง เอ่อคลิปนี้บ่าวสกลสิจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องถ้ารอลุ้นเป็นกำลังมุกกำลังใจให้ครอบครัวบ่าวสกลนะพี่น้อง บ่าวสกลเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อคลิปนี้พี่น้องเอ้ยบ่าวสกลเสียใจแฮงเนาะ พวกก็เศร้าไห้บางสิแจ้งนี่พี่น้อง เพราะว่า มันเกิดกระทันหันนะพี่น้องเพิ่นก็ค้างเบิดคืนหอบกันมาแต่บ่ายโมงหนึ่งพุ่นพี่น้อง ก็ส่งแฮงเชียร์กำลังมุกกำลังใจมาทุกคนเด้อพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยาก support ในอีกสองทางหนึ่งก็กด Super Thanks มาเด้อพี่น้องเพื่อให้ ค่าหวานค่ายาค่าของหมอของหมอของพ่อเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบใจที่เข้ามาเบิ่งบ๊ายบาย